ถามกันเข้ามาเยอะเลยนะว่าวิธีประกอบเนี่ยยุ่งยากไหมทำยังไงเดี๋ยววันนี้แอดมินทำรีวิวให้เด้อ
ขั้นตอนแรกนะให้เริ่มจากหน้า top โต๊ะนะทุกคนเป็นแกนเกือกม้าตัวนี้สามารถยิงใส่สว่านมือเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะ ทั้งหมดมีสี่รูนะเพื่อนๆจะว่าไปแล้วเนี่ยแผ่นไม้ของเราทุกแผ่นนะก็เจาะรูไว้แล้วแหละถ้าเพื่อนๆไม่มีสว่านมือก็สามารถใช้ไขควงไขเข้าไปได้นะ
แต่
แต่มันก็จะเป็นเมื่อยๆมือนิดนึงนะ
ตามด้วยเดือยไม้ทั้งสี่รูแบบนี้นะทุกคนเสร็จแล้วเรามาดูข้างโต๊ะกันบ้างนะ
หน้าโต๊ะเสร็จ
แผ่นไม้ตัวนี้เนาะเกือกม้ากลมๆเนี่ยลงรูอย่าลืมหันที่มันมีรูเข้าไปนะ
เอาเกือก
ตรงที่บวกลบหันมันคว่ำเข้าไปด้วยไม่งั้นมันจะไม่เข้ารูนะเพื่อนๆดูฝั่งแผ่นไม้ด้วยนะ
อย่าลืม
ให้เป็นฝั่งเดียวกันเด้อไม่งั้นมันจะใส่สลับข้างนะทุกคนเย็นๆค่อยๆทำเด้อถ้ารู้หลักการเอาจริงๆห้านาทีก็เสร็จทุกคนต่อกันอีกฝั่งนึงนะทำเหมือนเดิมเลย
ใจ มา
เอาเกือกม้าลงไปทั้งสองฝั่งนะ อย่าลืมหันหัวให้มันถูกเด้อหันบวกลบคว่ำลงแบบนี้นะ ไม่งั้นมันจะเข้ารูไม่ได้เหมือนฝั่งเมื่อกี้นี้เลยพิกัดเนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะปักไว้ให้ตะกร้าด้านล่างนะ
ทำเหมือน
ปักไว้ให้อันเดียวเด้อกลัวเพื่อนๆหลงไปแล้วกดซื้อได้เลยนะแอดมินไม่ปักตะกร้าหลายอันเด้อกลัวเพื่อนๆหลงกดซื้อแล้วมันจะไม่ตรงปกนะเออแล้วเราก็อย่าลืมนะคือหมุนหมุนใช้ไขควงหมุนเข้าไปเพื่อให้เดือยมันล็อกกับตัวหน้าโต๊ะเนาะแค่นี้เองมันก็จะล็อกอยู่ด้วยกันแล้วนะโค้งแค่นี้เองทุกคนคือเสร็จแล้วอันนี้เป็นแผ่นด้านหลังนะ
จิ้มเข้าไป ตัวโค้ง
แผ่นยาวให้ทำใส่เดือยไม้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาอย่างละสองเดือยนะ มาเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะทุกคนประมาณนี้เห็นไหมสองอันมันจะมีรูตรงกลางที่เป็นสกรูนะ
เลื่อย
เดี๋ยวเราเอาไว้ไขช่วงสุดท้ายนะ เดี๋ยวเราใส่เข้าไปก่อนเห็นไหมมันจะมีรูเล็กๆเป็นสกรูนะยึดโต๊ะให้มันเข้ากันแน่นหนานะทุกคนเรามาดูฝั่งนี้กันทำไปทำมาคือมันแน่น
เพื่อ และเรา
<laughs> ถ้ามันแน่นแบบนี้นะเราก็ไขออกนะเห็นไหมหมุนหมุนคลายคลายเกือกม้าก่อนเนาะแล้วก็ใส่เข้าไปอีกครั้งนึงนะ มีความแน่นนะ คนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดบ้างอะไรบ้างนะทุกคนเออแล้วก็ขยับตึงเข้าไปแล้วนะ แล้วก็ไขเข้าไปเหมือนเดิมนะ ถ้ามันแน่นก็แค่คลายออกนะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามารูรูเรามาดูรูเดิมนะทุกคนนี่ไงที่ว่าสกรูไขเข้าไปทั้งสองฝั่งนะ
พอ
มันจะช่วยยึดให้โต๊ะไม่ขาแบะนะแผ่นไม้เล็กนะทุกคนใส่เดือยตามภาพตามคลิปนี้เลยนะ
น้อง เนี้ย
แล้วก็ประกบกันแบบนี้นะทุกคนมันจะได้ทรงนี้นะจะทำคลิปให้ดูแบบหมุนไปช้าๆนะ
แอดมิน
เพราะว่ากลัวเพื่อนๆเนี่ยหลง เพราะว่าก่อนที่แอดมินจะทำนะ มันก็มีหลงมาช่วงหนึ่งนะทุกคนถ้าประกบกันแล้วท่ามันจะได้ท่านี้นะเดือยไม้เสร็จแล้วเรามาตามด้วยสกรูนะ
นี่ ใส่
ยิงลงไปทั้งสองรูแบบนี้นะทุกคน
ถามว่า
ถ้าไม่มีสว่านมือลำบากไหมเอาจริงๆลูกค้าแอดมินเยอะอยู่นะ ที่เขาเอาไปแบบใช้ไขควงอ่ะ มันก็ทำได้อยู่เด้ไปจะเป็นแผ่นไม้แผ่นเล็กนะ
ต่อไป
รูเล็กก็จะใส่เดือยไม้หนึ่งอัน ฝั่งละหนึ่งอันนะ ฝั่งนี้หนึ่งอันแล้วก็ฝั่งนี้หนึ่งอัน อย่าลืมเหลืออีกรูนึงเนี่ยไม่ต้องไปใส่เลยเพราะว่ามันจะเป็นรูที่ใส่สกรูนะ แล้วก็ทิ่มน้องไปท่านี้เลยทุกคน เดี๋ยวถ้ามองไม่ออกเดี๋ยวแอดมินจะพาหมุนนะ หมุนไปแบบนี้มันจะคว่ำลงเป็นที่ใส่ ซี พี ยู แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออ ซี พี ยู เคสคอมนั่นแหละนะจริงๆจะเรียกว่าโต๊ะคอมมันก็ไม่เสมอไปนะ
จริงๆ
บางคนก็ใช้เป็นโต๊ะทำงานโต๊ะเขียนหนังสือโต๊ะวางของก็ยังมีเลยทุกคน เสร็จแล้วตามด้วยสกรูเข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะ
แค่นี้
น้องทั้งสามท่อนก็จะประกบอยู่ด้วยกันแล้ว ต่อไปจะเป็นเดือยไม้นะที่เอาไว้ในช่วงของเอ่อต่อข้างโครงข้างอ่ะทุกคนใส่สองรูใส่สองตัวแบบนี้เลย ขยับขยับเข้าไปนิดนึงนะ
เสร็จแล้วนำมาใส่ตัวโต๊ะได้เลยนะ เดี๋ยวแอดมินจะค่อยๆหมุนเข้าไปนะ เพื่อนๆจะได้ดูทิศถูกเนาะ
รอยต่อตรงนี้นะ ฝั่งทางซ้ายมือเราหรือขวามือคนทำนะ ทุบๆๆไปแบบนี้ ค่อยๆขยับนะ อันนี้รูนี้คือสกรูเด้อเพื่อนๆ มันจะต้องยึดสกรูอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะ ทุบๆนิดนึง เข้าไปแล้ว ตามกันด้วยสกรูข้างนะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาตรงนี้ เข้าไปเลย สองรู สองข้าง อีกฝั่งหนึ่งนะทุกคน
ต่อไปเราจะมาดูที่ไม้แผ่นสุดท้ายนะทุกคนตัวนี้เลย ใส่เดือยไม้เข้าไปทั้งหมดสองตัวนะ ฝั่งละสองตัวแบบนี้ แล้วก็สลับฝั่งอีกทางหนึ่งเด้อ แบบนี้
สำหรับขนาดโต๊ะนะ ตัวนี้ขนาดหน้ากว้าง แปดสิบ เซน ความลึกอยู่ที่ สี่สิบ เซน แล้วก็สูงมาตรฐานนะ เจ็ดสิบหก เซน นั่งกับเก้าอี้ได้พอดิบพอดี รับน้ำหนักได้ประมาณ ห้าสิบ กิโล ส่วนน้ำหนักโต๊ะเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโล ถือว่าไม้หนามาก น้ำหนักเยอะอยู่นะ แผ่นไม้สุดท้ายเราก็เอามาขยับใส่รูตรงนี้นะ มันจะมีเดือยไม้เชื่อมกับเอ่อข้างหลังตัวนี้เนาะ แต่แล้วยังไงรู้ไหมทุกคน มันแน่น มันแน่น ถ้ามันแน่นยังไงก็ต้องไขสกรูออกนะ เพื่อให้มันแบบมีช่องในการใส่เดือยเข้าไปเนาะ ไขออกมาแล้วขยับขยับนิดนึง เดี๋ยวให้ดูฝั่งข้างหน้านะ มันพอจะเข้าได้หรือเปล่านะ เอ ปึ้ง <laughs> เข้าไปแล้ว อันนี้คือเข้าแล้วนะทุกคน
เสร็จ
จริงๆแล้วเราก็สกรูเข้าไปได้เลยทั้งสองฝั่งที่มันมีรูนะ และด้านหลังที่แอดมินชี้นะหนึ่งรูแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งรูนะ อันนี้คือเสร็จสิ้นการประกอบแล้วแหละ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ย อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าที่รองยางรองนะ ก็ตอกๆเข้าไปได้เลยทั้งหมดมีหกตำแหน่งนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตำแหน่งหกตัวเด้อ เพื่อกันพื้นเป็นรอย ทุบๆปาบๆเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะ เราลองเอาขึ้นมาดูซิว่าน้องจะเป็นอย่างไร อันนี้คือเป็นโต๊ะทำงานนะ เพราะเรายังไม่ใส่รางเลื่อนคีย์บอร์ด ไม่ต้องใส่ก็ได้นะแต่อันนี้คือมันเป็นโต๊ะ คอนเซ็ปต์ก็คือโต๊ะคอมอะเนาะทุกคน อันนี้เป็นรางเลื่อนคีย์บอร์ด ให้ยิงยึดเข้าไปทั้งสามรูได้เลยเด้อ แบบนี้นะ เสร็จแล้วฝั่งหนึ่งทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเลยทั้งสามรู
แล้วก็แผ่นสุดท้ายนะ เป็นแผ่นวางคีย์บอร์ด
แผ่นนี้เลยที่แอดมินลืมบอกเพื่อนๆว่ามันจะเป็นแผ่นเดียวที่โรงงานเขาไม่ได้เจาะรูนะ ถ้าใครไม่มีสว่านมือแผ่นเนี้ยคือหินเลยแหละ ต้องใช้ไขควงไขเจาะเข้าไปนะแต่อันนี้เรามีสว่านมือเนาะ ก็ยิงเข้าไปทั้งสามรูแบบนี้ได้เลยอีกฝั่งหนึ่งอย่าลืมคว่ำตัวที่มันเป็นรางกลมๆนะ
แล้วก็
ให้มันฝั่งเดียวกันเด้อ
เสร็จแล้วจ้า ไหนลองเอาเข้าไปดูซิ เห็นไหมทุกคน ถ้าเราจะใช้วางคีย์บอร์ดอะเราใส่ แต่ถ้าเราไม่ใช้วางหรือเป็นตัวทำงานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ตัวนี้เป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์ขนาด แปดสิบ เซนเสร็จแล้ว
ของเรารุ่นนี้ราคาหลักร้อยนะทุกคน แต่ว่าขึ้นห้างนี้ที่เขาประกอบให้ก็พันบวกนะ
ซื้อเยอะเดี๋ยวเราคุยกันได้พิกัดด้านล่างเด้อ